สวัสดีครับ วันนี้ร้านสีสงครามโซล่าช็อปนะครับ วันนี้มาติดตั้งเป็นชุดปั๊มน้ำนะครับ1แรงนะครับ750 วัตต์ของอเมรี่นะครับ ตัวนี้เจอน้ำอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ แล้วก็หย่อนอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ เป็นท่อออก 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใช้แผงโซล่าเซลล์นะครับ โมโน half cell 410 วัตต์ 3 แผงนะครับ ก็ถือว่าจวดนะครับ ตัวนี้ วันนี้ติดตั้งอยู่ที่บ้านคำเตยนะครับตำบลคำเตยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านสีสงครามโซล่าช็อปนะครับอำเภอศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ ใครอยากได้แรงๆช่วยๆแบบนี้ติดต่อได้ครับร้านสีสงครามโซล่าช็อปนะครับ ประมาณนี้ครับผม สุดยอดครับ
ใส่ง่าย